ช่วงสุดท้ายวันนี้เจาะลึกอาเซียนเราจะพาคุณผู้ฟังไปคุยกับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันคุณมนัสวีศรีโสดาพลนะคะเกี่ยวกับบทบาทสหรัฐในเวทีเอเปคตอนนี้ท่านทูตพร้อมแล้วอยู่ในสายกับเราค่ะ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
อรุณสวัสดิ์ครับท่านทูตครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
กราบขอบพระคุณมากนะครับที่ให้
สวัสดีครับคุณสุชาติและคุณอิสรีครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับที่ท่านให้เกียรติกับรายการของเราในเช้านี้นะครับ
ครับยินดีครับและยินดีที่ได้มีโอกาส ทักทายท่านผู้ฟังของรายการ Good Morning ASEAN ครับ
ค่ะเช้านี้นะคะเราประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีในประเทศไทยที่นู่นกี่โมงแล้วคะท่านทูตคะ
ตอนนี้ประมาณสองทุ่มสิบห้าครับ
อืมสองทุ่ม
สองทุ่มสิบห้าที่ดีซีครับเป็นวันที่สิบห้าอยู่ครับ
ว้าว อืมค่ะไม่ดึกเกินไปในการรบกวนท่านนะคะ
ไม่รบกวนเลยครับยินดีมากครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านเอกอัครราชทูตได้กล่าวถึงบทบาทของสหรัฐในการร่วมขับเคลื่อนเอเปคค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญตลอดช่วง สามสิบสาม ปีที่ผ่านมาเลยนะคะมีความคาดหวังต่อกรอบความร่วมมือเอเปคอย่างไรบ้างและสหรัฐเองให้ความสำคัญในเรื่องไหนมากที่สุดคะ
ได้ครับ คำถามแรกก็คือเรื่องความสนสนใจของสหรัฐในเอเปกและบทบาทของสหรัฐนะครับผม ท่านท่านผู้ฟังแล้วก็คุณสุชาติกับคุณอิสรีก็คงทราบ ข่าวปีที่แล้วที่เป็นข่าวดีนะว่าตอนประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสท่านไป เยือนสิงคโปร์นี่ท่านก็ถือโอกาสใช้ การเยือนในภูมิภาคเราเพื่อ แจ้งความประสงค์ของสหรัฐที่จะ เป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกปี ยี่สิบยี่สิบสาม ก็คือปีถัดจากปีของไทยเรา อันนั้นก็ถือว่าเป็นการประกาศ ที่ที่สะท้อนถึงความสำคัญที่สหรัฐให้กับเวทีเอเปกนะโดยเฉพาะในรัฐบาลชุดปัจจุบัน สหรัฐก็เป็นเป็น ทั้งผู้ร่วมก่อตั้งและก็เป็นผู้ขับเคลื่อนเอเปก มาตั้งแต่ ช้านานนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ยกระดับการหารือของเอเปกไปสู่ระดับผู้นำ นะครั้งแรกที่ สหรัฐเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกก็เมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าสามนะที่เบลกไอแลนด์ ซีแอตเทิล รัฐวอชิงตันโดยประธานาธิบดีบิลคลินตันท่านเป็นประธานและจะเป็นเจ้าภาพ หลังจากนั้นก็จัดครั้งที่สอง การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่สองเมื่อปีคศยี่สิบสิบเอ็ด ที่ฮอนอลูลูรัฐฮาวายนะแล้วก็ครั้งที่สามที่จะมาถึงปีหน้าก็ ก็ปียี่สิบสิบส ยี่สิบยี่สิบสาม แต่ในชั้นนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ไม่ได้ประกาศว่าจะไปจัดที่ไหนนะครับ สถานที่ไหน แต่ก็หมายความว่าทางสหรัฐรัฐบาลสหรัฐที่ผ่านมาให้ความสำคัญกับเอเปคแล้วก็พยายาม เป็นผู้ขับเคลื่อนเอเปคให้ ให้ก้าวหน้าต่อไป สาเหตุหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญกับเอเปคก็เพราะ เขามองว่า เอเปคเป็นฐานเศรษฐกิจและเครื่องจักรสำคัญของโลก
อืม
โดยเห็นเห็นได้จากประชากรเขาก็จะมองว่าประชากร ของ คนที่อยู่ในเอเปคเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะการค้ามีสัดส่วนประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลก แล้วก็ผล ผลผลิตมวลรวมของภูมิภาค มีสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก เพราะฉะนั้นเขาเขาเองในฐานะที่เป็น มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเอเชียแปซิฟิกเขาก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่เขาเขาจะมีส่วนร่วมในการ กำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจของภูมิภาคในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เป็นเสรีเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
อืมท่านครับอย่างเรื่องการทำเศรษฐกิจอ่าการทำอ่าการค้าการลงทุนระหว่างกันเนี่ยเขาก็จะมีอเมริกาเขาก็จะมีประเด็นที่เขาแนบมาด้วยก็คือเรื่องว่าการผลิตของเราของอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องไม่กระทบสิ่งแวดล้อมอ่าทาง ทางทางอเมริกาเนี่ยเขามีนโยบายในเรื่องนี้นี่ที่จะช่วยกับเราในเรื่องของจัดการกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังไงบ้างอะครับท่านครับ
ครับก็ทางสหรัฐเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการค้าและการลงทุนนะครับ แต่นอกจากเรื่องการค้าและการลงทุนในในกรอบเอเปคแล้วก็เขาก็สนใจที่จะผลักดันประเด็นต่างๆหลายเรื่องเอ่อเรื่องแรกก็เป็นเรื่องนวัตกรรมและเศรษฐกิจดิจิทัลนะฮะ เอ่อเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญโดยเขา เอ่อเป็นคนเสนอแนวคิดเรื่อง Green Growth ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนริเริ่มให้มีการจัดทำ รายการสินค้าทางด้านสิ่งแวดล้อมประมาณสักห้าสิบสี่รายการที่มีอยู่ในปัจจุบันของเอเปคนะฮะเพื่อลดภาษีแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ มีมีการค้ามากขึ้นในในในสินค้าเหล่านั้นนะ แล้วเขาก็ ให้ความสนใจกับเรื่องของการแก้ปัญหาการประมงผิดกฎหมายนะ ไอ ยู ยู แล้วก็การกำจัดหรือการหาทางแก้ปัญหาขยะทางทะเล การ ขยายพื้นที่ป่าไม้นะแล้วก็เสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็การลดขยะในอาหารโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นในหลายๆเรื่องเขาก็ให้ความสนใจแต่นอกจากนั้นเขาก็ให้ความสนใจเรื่องสตรีและบทบาทสตรีในภาคธุรกิจนะโดยอยากจะเห็น เห็นบทบาทสตรีมากขึ้นในการเข้าถึงกิจกรรมของ เอส เอ็ม อี และในการริเริ่มกิจกรรม เอส เอ็ม อี และก็อยากจะให้ มีการสร้างเครือข่ายของสตรี ในด้าน ธุรกิจ แล้วก็ที่สำคัญ ที่เขาให้ความสนใจโดยเฉพาะรัฐบาลชุดปัจจุบันก็อาจจะเป็นเรื่องของ จะทำยังไงให้การค้าและการลงทุนเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนนะให้ให้ผลตอบแทนต่อประชาชนและผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ให้การค้าเนี่ย ตอบสนองต่อ ต่อแรงงาน แล้วก็จะทำยังไงให้ยกระดับมาตรฐานของแรงงาน ทั้งในประเทศเขาเองแล้วก็ในในในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะก็มีหลายเรื่องที่เขาให้ความสนใจ
ค่ะ อืมค่ะท่านคะอย่างในเอเชียเนี่ยเมื่อเราพูดถึงการสนับสนุนสตรีหรือว่าการให้บทบาทสตรีในการทำธุรกิจหรือการบริหารนะคะเราก็จะนึกถึง glass ceiling ใช่ไหมคะที่การเติบโตแต่บางทีมันไปได้ไม่สุดอาจจะเป็นเรื่องความแตกต่างทางเพศหรือหลายๆอย่างที่อเมริกาในเรื่องนี้เนี่ยเขาเปิดกว้าง มากน้อยขนาดไหนคะ
คือในในในกรอบของ เอเปกเนี่ยสิ่งที่สหรัฐพยายามจะผลักดันแล้วก็ที่ผ่านมาได้ผลักดันก็คือเรื่องของการ สร้าง สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการให้สตรีสามารถ เริ่มกิจกรรมทาง เอส เอ็ม อี ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการจะทำยังไงให้สตรีสามารถมีเครือข่ายที่สามารถคุยกันเองได้ว่าว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยจะทำยังไงโดยแบ่งปันความรู้กับ กลุ่มต่างๆในในภาคของสตรี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาพัฒนาในในในประเทศสหรัฐมาด้วยนะโดยการจัดเสวนาจัดเวทีต่างๆในการ
อืม
ดำเนิน นโยบายที่เอื้อต่อการให้สตรีเข้ามาเริ่มธุรกิจแล้วก็การประคับประคองให้สตรีสามารถพัฒนาตัวเองในด้านด้านในด้าน ธุรกิจที่ทำอยู่
อืมค่ะก็จะมีเหมือน
อืม
community ของเพื่อนหญิงพลังหญิงนะไว้คุยให้กำลังใจกันสนับสนุนซึ่งกันและกันในเชิงข้อมูลธุรกิจต่างๆนะคะแล้วนักธุรกิจสหรัฐได้มีการใช้ประโยชน์จากกรอบความร่วมมือเอเปกในด้านใดบ้างคะท่านคะรวมไปถึงภาคธุรกิจของสหรัฐมีความตื่นตัวต่อเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยทางภาคธุรกิจของสหรัฐเนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการขับเคลื่อน ความร่วมมือทางเอเปกนะฮะโดยเฉพาะกับภาค ภาคเอกชนกับภาครัฐนะโดยโดย สหรัฐเนี่ยภาคเอกชนของสหรัฐเป็นเป็นคน ผลักดันไอ้แนวคิดเรื่องการจัดตั้ง เอเปค Business Advisory Council หรือ เอ แบค ซึ่งมีการประชุมกันในกรอบ เอเปค ทุกปีนะครับ แล้วก็ ทางสหรัฐเองทางภาคธุรกิจของสหรัฐเองเขาก็ได้จัดตั้ง ศูนย์ เอเปค National Center for เอเปค ซึ่ง จะมีการเสวนาจะมีการประสานท่าทีเพื่อ นำไปหารือกับภาครัฐของเขา และก็กับภาคส่วนต่างๆในในในกรอบของ เอเปค อย่างอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เป็น มีมีระบบแล้วก็มีศูนย์ที่มี มีความเข้มข้นพอสมควรทางผมเองก็ได้มีโอกาสไปพบกับทางผอ.ของ ศูนย์ เอ็น ซี เอ เปค นะทางผอ.ศูนย์ เอ็น ซี เอ เปค ก็ได้มีโอกาส ปรึกษาหารือกับท่านปลัด กระทรวงการต่างประเทศในการขับเคลื่อน วาระของการประชุม เอเปค ที่เมืองไทยด้วย
อืมท่านครับอย่างอย่างอ่ามาตรการในการที่เขาจะส่งเสริมอ่าสตรีให้เข้ามาทำธุรกิจเนี่ยครับเขาจะมีพวก อ่าอย่างกองทุนให้กู้ยืมหรืออะไรแบบนี้ไหมครับในอัตราพิเศษอะไรกับกับสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับ
คือสิ่งที่เขาพยายามจะผลักดันแล้วก็เวทีเอเปคสามารถทำได้ก็เป็นเรื่องของการสร้าง กรอบความคิดกรอบนโยบายนะแล้วก็ approach ต่างๆในการส่งเสริม สตรีบทบาทสตรีในภาคธุรกิจ เพราะฉะนั้นก็เป็นแต่ละประเทศที่จะต้องไปดำเนินการผลักดันในโดยใช้งบประมาณ ที่มีจากแหล่งต่างๆในการขับเคลื่อน บทบาทของสตรีเพราะฉะนั้นเอเปคมันก็เหมือนเป็นเวทีให้
อืม
ให้สามารถพูดคุยกันในเรื่องของ นโยบายแล้วก็ในเรื่องของ ทิศทางที่ควรจะเป็นนะอย่างเช่น การให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมในเรื่องการค้าและการลงทุน การส่งเสริมมาตรฐานแรงงานในในแง่ของการผลิตเพื่อการส่งออกหรือ การ การลงทุน อะไรประมาณนี้มันก็เป็นการหารือซึ่งมันจะให้แนว แนวกับ ประเทศสมาชิกเอเปคนะเศรษฐกิจ ที่เป็นสมาชิกของเอเปคในการขับเคลื่อน นโยบายแล้วก็เศรษฐกิจของตัวเองให้มันไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
หลักหลักการของเขาก็เป็นหลักการของ ความสมัครใจขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศที่อยากจะร่วมหรือไม่ร่วมนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วพอผู้นำมาพบกัน
อืม
ทุกปีเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะขับเคลื่อนอะไรไปในทิศทางเดียวกันก็มีสูงขึ้น
อืมค่ะ
นะจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เอเปคเนี่ยมีส่วน
ท่านคะเช้านี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านให้เกียรติกับ Good Morning ASEAN เราหมดเวลาแล้วจริงๆค่ะ โอกาสหน้าถ้ามีประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านใหม่นะคะ
กราบขอบพระคุณมากครับท่าน
ได้ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบพระคุณท่านทูตมนัสวี
ครับครับสวัสดีครับ
ศรีโสดาพล เอกอัครราชทูต ณ กรุงวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เช้านี้ Good Morning ASEAN หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ